โอเคฮะทุกคนก็กลับสวัสดีทุกคนกันอีกครั้งด้วยนะฮะอยู่กับผม matmee กับเกม Dying Light กันแล้วนะฮะก็อยู่กันใน part ที่ 9 แล้วใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดก็ 9 แล้วฮะ part ที่แล้วเราได้ไป บุกช่วยตัวดรเซเลที่ฐานทัพของไลส์นะฮะแต่ว่าก็เกิดข้อผิดพลาดตรงที่ว่าเราโดนกับดักเนาะก็โดนไลส์จับตัวไปแล้วก็เข้าไปในสังเวียนของไลส์นะที่ให้เราสู้กับซอมบี้นะฮะแล้วก็ ตอนสุดท้ายก็ช่วยดรเซเลไม่ได้นะเราก็ได้ทำการหนีนะครับผมแล้วก็รู้มาในภายหลังว่าข้อมูลที่ ดรเซเลวิจัยเกี่ยวกับเชื้อไวรัสนะฮะก็ฝากให้เจดเอาไปให้ดรเคแดนแล้วนะฮะ ที่ Sector Zero นะฮะซึ่งตอนนี้เราต้องไป Sector Zero นะฮะเราก็ต้องไปหาคนที่จะนำทางเราไปนะครับผมไปอ้อแล้วก็เพิ่มเติมนะผมได้ไปทำการฟาร์มมาแล้วก็คืออัพ skill 3ตัวนี้มานะฮะ อย่างแรกคือ skill Survivor หรือ ผู้รอดชีวิตนะฮะผมจะอัพเป็นตะขอเพราะว่าการที่ไป Sector Zero ผมว่ามันต้องใช้แน่นอนนะใช้เยอะด้วยโอเคส่วนอันนี้เป็นความว่องไว ชนกระแทกอันนี้มองหลังแล้วโจมตีได้ วันนี้แรงเหมือนกันแต่วิ่งกระแทกดีกว่าเพราะว่ามันน่าจะได้ฝ่าซอมบี้ได้นะ อันนี้เราแน่นอนเลยเราอัพอันนี้ก่อนเลยชำนาญการต่อสู้นะฮะ อัพเลือดเอ้ยอัพนี้ได้เหรอนี่คือการ takedown ด้านหลังนะคือหักคอกระดักกระนะฮะ อันนี้เพิ่มเลือดโอเคผมเอาอันนี้ก่อนเนาะไอ้พวกนี้ยังไม่ได้ใช้ก็ปล่อยไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ป่ะเราจะเดินทางไปหา ที่สามารถพูดคุยคนที่สามารถพาเราไปยัง Sector Zero ได้นะฮะอันนี้ผม mark map ไปนะแล้วก็ผมก็ได้ไปแอบฟาร์มตรงที่ไปเปลี่ยนอาวุธมาใช้นะฮะ ก็จะใช้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วปืนผมเปลี่ยนเป็นปืนของวอลกันและอ่านถูกไม่ถูกก็แล้วแต่นะก็อาจจะอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะก็เปลี่ยน ใช้เป็นปืนอันนี้แล้วกันเนาะมันเป็นจุด้วยเป็นปืนจุแบบเท่อยู่นะ อาจจะดูโกงเกมไปหน่อยแต่ก็เราซื้อ DLC มาแล้วนะ ก็ขอสักหน่อยแล้วกันนิดนึงนิดนึงโอเค เหมือนจะภารกิจเราอยู่บนนี้ก็ไปนะอ๋อแล้วอย่างเคยนะ เราจะพูดยังไงดีผมก็ <laughs> อ่านซับเหมือนเดิมนะครับผมแต่อาจจะอ่านผิดอ่านถูกก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ โอเคไป
What do you want?
คุณต้องการอะไร
I'm looking for the Saviors.
ผมกำลังตามหากลุ่มผู้รอด ชีวิต
Don't know what you're talking about.
ไม่รู้ว่านายกำลังพูดถึงอะไรนะ
I'm one of Brecken's men from the tower.
ผมคือคนของแบ็คเคนจากตึก สูง
Don't care where you're from.
ฉันไม่สนว่านายมา จากไหนรีบไสหัวจาก
Get your ass out of here or I'll stop being so fucking polite.
หัวออกไป จากที่นี่ไม่งั้น ฉันจะไม่สุภาพด้วยนะผมรู้ว่าคุณลักลอบคนนำเข้าจาก
Listen, I know you're smuggling people out of the slums. There's a girl who came through, Jade.
สลัมมีผู้หญิงคนหนึ่งผ่านไปชื่อ เจด
I think you better get the hell out of here.
ฉันคิดว่านายควรไสหัวออกไปนะ
No, just listen.
ฟังนะ
I cut Rais up and now his whole goddamn gang is after me.
ฉันฟันไลท์แล้ว ตอนนี้แก๊งของมัน
I could use some cooperation here.
ก็ไล่ล่า ฉัน ฉันต้องขอความร่วมมือ นายนั่นเห รอ
You're the one who chopped Rais's hand off?
นายเป็นคนที่ตัดมือไล่เหรอ
Yeah, and now I have to get to Sector Zero.
ใช่ ฉันจะไป Sector Zero ได้ที่ไหน
What's your name?
Crane.
นายชื่ออะไร เครน
Well, Crane,
เอาละเครน
you're in for some heartbreak if you think going to Sector Zero will get you off Rais's shit list, but
นายจะอกหัก หน่อยนะถ้านายคิดว่า จะไป Sector Zero ได้ จะทำให้นายรอดเงื้อมือของไลได้นะ ก็คิดว่าเหมือนเขาประมาณว่า นายคิดแน่นอนเหรอว่าจะรอดเงื้อมือของไลได้ ถ้าจะไป Sector Zero นะฮะ โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อ๋อ นี่เขาคุยอยู่ มีผู้ชายคนหนึ่งอ้างว่าเขาเป็นคนตัดแขนของไลน่ะ
Crane.
เครน ใช่
Yeah, that's what he said.
นั่นคือสิ่งที่เขาพูด จริงเหรอ
Really?
แน่ใจเหรอ
Are you sure?
โอเค ได้
Huh. Okay.
เหมือนเขาวิทยุคุยกันอยู่เนาะ อ๋อเราต้องรอ
Come here.
มานี่สิ
Okay, we'll get you to the other side.
เอาสิ เราจะพาคนไปอีกฝั่งหนึ่ง
All right, when?
เมื่อไหร่
Right now.
ตอนนี้เลย
And what about payment?
แล้วค่าจ้างล่ะ
What you did to Rais,
สิ่งที่นายทำกับไลท์นั่น เป็นค่า จ้างมากเกินพอสำหรับเรา
that's more than enough payment for us.
ไปที่ อุโมงค์
Go to the collapsed tunnel that led to Old Town.
ซึ่งจะ นำไปเมืองโบราณ
Knock at the door that leads to the sewers.
อุโมงค์ที่ถล่ม นะ เคาะประตูที่นั่นสู่ท่อระบาย น้ำใครบางคน
Someone will take good care of you.
จะเป็นคนดูแลนายเป็นอย่างดี
Will do.
ขอบคุณมาก
Thanks.
Nah, man.
ไม่
Thank you.
ผมอะต้องขอบคุณคุณ ก็โอเค อย่างแรกเลยเราจะไปที่บ่อน้ำตรงนู้นเลยไกลอยู่นะ เดี๋ยวขออนุญาตแวะตรงนี้นิดนึง เหมือนจะต้องไปเอาของด้วยนะ เพราะว่าเราได้ปลดล็อก เขาเรียกอะไรนะ สายสลิง สายสลิงหรือว่าเอาไว้ที่ดึงนะฮะ อันนี้บอกก่อนว่าผมเคยเล่นมาแล้ว แต่เล่นไม่จบนะ 100% ยังวะ ยังมั้ง เล่นไปนิดเดียวเอง ถ้าจาก part แรกถ้าจำไม่ผิดผมก็จำไม่ได้ด้วยนะ ก็ได้เล่นไปแล้วส่วนหนึ่งนะ ก็แค่ไปดูคร่าวๆว่ามันมีบั๊กจุดไหนบ้าง หรือว่าซับที่มันจะไปเร็วตรงไหนบ้างนะ ก็อ่านเผื่อไว้ด้วย ประมาณนั้นนะ ก็ต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนเนาะ แต่สุดท้ายผมก็ต้องมาเล่นแบบด้นสดให้ทุกคนดูอยู่ดีนะ โอเค เรามาถึงตรงนี้แหละ อย่างแรกเราต้องหาที่นอนของเราก่อน อยู่ชั้นบน ขึ้นไปหน่อยนะ สวัสดี เข้าไปได้ไหมขอบคุณนะ เราจะเอาในปืนเยอะนี่ตะขอที่เราต้องการใช้นะ อาวุธผมเก็บอันนี้ไปเลยแล้วกัน เพราะผมใช้ดาบอยู่นะ ของที่ใช้ก็ประมาณนี้แล้วกัน มาลองดูกันว่ามันจะใช้สลิงได้หรือเปล่า ออกจากด้านนอก สลิง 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 สลิงเอาแทนอะไรเดี๋ยวแทนประทัดแล้วกันประทัดไม่ได้ใช้ สลิง กดสลิงอะไรวะลืมเดี๋ยว สลิง เมาส์กลางโอเคได้แล้วตอนนี้เป็นสไปเดอร์แมนแล้วนะครับ ฮัฟฟู <laughs> ถามจริงทำไมต้องฮัฟฟูด้วยวะอันนี้เป็นคนให้ข้อมูลเรานะแต่เราจะไม่เอาข้อมูลนะฮะเราจะไป quest ของเราเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต็มเลยเหรอ ไม่กลัวไม่กลัวจุกจุกจุก เพราะฉันเป็นสไปเดอร์แมน <laughs> เดี๋ยวโอ้ขึ้นข้ามฝั่งนู้นเลยเหรอได้ไม่มีปัญหา เหมือนว่าใช้จำกัดได้แค่2 ครั้งใช่ไหมแล้วก็ต้องรอมันชาร์จอีก ก็ไม่เป็นไรถือว่าแค่นี้ก็คุ้มแหละ ไปกันนะเหมือนเราจะต้องเข้าไปในทางนี้ก่อน ได้เลย อันนี้เป็นทางที่เราหนีมาจาก part ที่แล้วนะ ตรงนี้ เหมือนจะเป็นสังเวียนของไลท์ที่อยู่ในนี้ใช่ไหมถ้าดูไม่ผิดถ้าเดาไม่ผิดนะ ใช่แหละ ป่าเราวิ่งยาวๆไปทาง quest ของเราดีกว่า <coughs> อาจจะมีเสียงกระแอมกระแอมนิดหน่อยนะบอกก่อนว่า เป็นหวัดนิดหน่อยนะฮะ แสบคอแสบคอ ตรงนี้ถึงไหมดึงถึงไหม ถึงหวัดดี เออไม่ฟันไปก่อนไปก่อน โดดขึ้นหัว เหมือนจะต้องไปด้านในนะโอ้แต่ว่าตรงนี้มีตู้ของเยอะดีว่ะ สักหน่อยแล้วกัน โอ้เจอแล้วนี่ไง เอา bandage นะฮะพวกฮิว อันนี้2กล่องเลย อย่าตามมานะอุ้ยมีอีกอันนึง ครับผมแวะหมด แวะ ขึ้นบน โอเคโอ้เสียงหลอนดีว่ะ อันนี้มีดีแรงมากอันนี้ครับมานะ แรงแรงแรงชอบอันนี้ผมชอบตรงที่ว่ามันเท่ดีมันเหมือนเลื่อยอะเนาะ ขึ้นนิดหน่อยอ๋อโอเควิ่งง่ายอยู่ มีอะไรบ้างมีของที่ถูกขโมย มีแฉลง จริงๆเราก็ไม่ได้ใช้หรอกนะ ไปกันฮะ <coughs> กด F เพื่อเข้าท่อระบายน้ำ โอเคตอนนี้เราอยู่ในท่อระบายน้ำเหมือนจะต้อง นี่อะก๊อกก๊อกก๊อก
Crane?
เคนเหรอ
Yeah, that's me.
ใช่ผม เอง
Good to meet you.
ดีใจที่ได้เจอคุณนะผมฮา
Hazan.
ซาน
I'm going to be helping you change your scenery.
จะพาคุณไปเปลี่ยนบรรยากาศนิดหน่อยนะ โหเหมือน GTA เลยวะ ภาพมันดูแหลกๆเนาะ
So did you take Jade through too?
นี่คุณเป็นคนพาเจดไปด้วยหรือเปล่านะใครอะเธอมา
She's from here.
จากที่นี่ผมสีเข้มสวยและแก่งเหมือนตะปูเลยนะ
Dark hair, pretty, tough as nails. Maybe.
ไม่รู้สิ
No, we don't always ask names.
เราไม่ได้ถามชื่อทุก คนนะ มันดู lag ๆไหมดู lag ๆหน่อยนะเพราะมันเป็นเขาเรียกว่า cutscene ตามไป ตามวิ่งชนเอาชนแล้วหยุดเอาไม่เชิญเลยครับพี่ โอ้แค่นี้โกรธ อันนี้รอยสักเหรอเท่นะ ก็อยากสักเหมือนกันนะฮะพูดจริงๆอยากสักเท่ดีเท่ดี สักเพื่อความสวยงามนะฮะ พี่เร็วๆหน่อยสิพี่โอ้พี่เดินช้าจังเลยพี่ ผมย่องตามแล้วเนี่ยตัวผมเรืองแสงด้วยเนี่ย เปาะแปะเปาะแปะเดินช้าจัง ถึงแล้วใช่ไหมอุ้ยมีคนอยู่ด้วย สวัสดีฮะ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  มารยาทเลยมารยาททักทายทักทายสวัสดีฮะสวัสดีฮะ โอ้สวัสดีฮะโอ้พี่สวัสดีครับผมนี่ต้องส่องไฟหน่อย คุยกับเขาใช่ไหม
Okay,
โอเค จากนี้ไปคุณต้องพึ่งตัวเอง
from here on out, you're on your own.
แล้ว
The route is marked.
เส้นทางถูกทำ เครื่องหมายเอาไว้ฉันจะติดต่อทางวิทยุเรื่อยๆด้วยความยินดีเลยนะเพื่อนสู้ๆประมาณนั้น
I'll stay in touch over radio. It's been a pleasure, my friend.
We need to do this one by one,
เอาละ
and this man needs to go first.
เราจะไปทีละคนและชายคนนี้จะต้องไปก่อน
Just got here.
แต่เขาเพิ่งมาถึงเองนะ แล้ว พวกเรารอมาหลายชั่วโมงแล้ว
I don't pick the rules. Wait here.
ฉันไม่ได้เป็นคนกำหนดว่าใครจะต้องไปก่อนนะ เฮ้ยเราขยับได้เฮ้ยพี่แรงเยอะจัง ช่วยไหมพี่โดดไปได้ไหม ได้เลย ไปทางไหนก็น่าจะไปทางนี้แหละ ไปฮะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ตื้อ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  โอ้มี ซอมบี้ลอยน้ำเต็มเลย ต้องขึ้นตรงนี้ใช่ไหม โอเคแล้วก็มาตรงนี้นิดหน่อย ปื๊ดโอเค เหมือนจะต้องไปทางนี้วิ่งวิ่งวิ่งเอ้ยจริงๆเราใช้สลิงก็ได้นะใช้สลิงเลย ความเร็วเราใช้สลิงเลยแล้วกัน ตึ๊ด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 ทางนี้เป็นลูกศร โอเคไปทางนี้แล้วกัน เอาตามลูกศรไป สไลด์จุบโอ้ย เราพยายามทำให้เส้นทางปลอดโปร่งแต่อาจจะมีผู้ติดเชื้อตรงนั้นนะหรือตรงนี้บ้างแต่มันไม่น่าจะเป็นปัญหาหรอกสำหรับคน เจอกล่องว่ะ แวะหน่อยขอแวะนิดนึงนะ โอเคเรียบร้อย เปิดดูหน่อย มีกริดกับกาแฟ ชอบดื่มกาแฟ วัตตี นี่ ผมได้ up skill มาหลายอย่างด้วยนะตอนที่แอบไปฟาร์มนะแต่อันนี้ดาบนี้มันแรงมาก แรงที่แบบว่า one shot ได้ เกมอาจจะอุ้ยไม่ช็อตแล้วไม่นี่ กลัวมันระเบิดปะ ไม่ตายนึกแล้วสัญชาตญาณเกมเมอร์บอก อุ้ย ได้ไหมโอเคตายแล้ว มาเลย มาเลยตายฮะ เฮ้ยอะไรวะ ลงมาจากไหนกันเนี่ย มึงลงมาจากไหนกันเนี่ย ลงมาจากไหนกันลงมาจากไหนกัน ถีบเข้าไฟไป อ๋อกด A กดวิ่งแล้วก็ E มันจะเป็นการพุ่งชนสินะ หลุดลุยหลุดลุยตรงนี้มีไฟมีสลิงมีสลิง อุ้ยหลุดสวัสดีรูปหล่อ อุ้ยมันฟาดไปดิ ฟาดไปดิเราก็ชิงฟาดชิงฟาดก่อน มา นี่ไอ้ตุ่มพวกอย่างเงี้ยไม่ชอบไม่ชอบอะรู้ไหม ไม่ชอบอุ๊ยอะไรวะ <laughs> เอามีตัวระเบิดเหรอ ตายปะตายหมดแล้วปะ เช็คให้ชัวร์เช็คให้ชัวร์ โอเคฮะอุ้ยของเกือบพัง กด F รัวๆกด F รัวๆโอเค ในระหว่าง นี่เราขอย่อยแล้วกันเนาะไอ้พวกนี้ผมไม่น่าได้ใช้แล้ว ย่อยแล้วกันเอาเป็นเศษเหล็กมันจะได้เอาไปซ่อมของได้นะ เอาไปครับของได้เช่นกันนะฮะ ช่วงนี้พูดเรียนเปี้ยมากบอกเลย ไปกัน ว่าไง โดดไปแป๊บเดียวฮะ นี่โดดได้ก็โดด โอเคเขาตายแล้ว อันนี้ เรามีดาวกระจาย โอ้มันลั่นปืน เผลอลั่นปืนก็เอาให้สุด อันนี้ปืนนี้คราฟมานะไม่ได้เป็นปืนซื้อปืนซื้อก็แรงพอๆกันก็เลยคิดว่าคราฟดีกว่าประหยัดเงินด้วยนะ ขอรูดหน่อยโอเค แล้วก็ไปฝั่งนี้ถูกไหม เราก็มีสลิงอะเนาะ ไปเร็วเลย เราได้สลิงมาแล้ว ปื๊ด ได้สลิงเร็วเลยไปเร็วมาก ว่าไงเพื่อนโทษทีนะฉันไม่มีทางเลือกจริงๆไลท์กุมเป้าฉันไว้นะมาจับไข่ไปแล้ว อะไรนะแกทำอะไรนะ สิ่งที่ต้องทำนะเคน ฉันพูดอะไรได้โลกใบนี้มันเป็นสถานที่ที่โหดร้ายนะ ฮะ หักหลังเหรอโดนหักหลังปะเนี่ย อะไรคือเหมือนว่ากลุ่มผู้รอดชีวิตมันหักหลังเราเนาะ มันไม่ขายเราใช่ไหม เอาแหละด้านหน้าจะเจออะไรวะ ฮัลโหลเดีย ดำเลย เฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยปืน เจ็บนะเจ็บนะ โอ้ยดำก่อนซิกแซกซิกแซก ก็คือเราโดนขาย ด้วยไอ้กลุ่มพวกนี้มันขายเรานะอุ้ยโดนอีกอุ้ยจะตายไม่ตายหรอกเลือดยังเหลือ100โอ้โหเลขสวยได้111หลอดออกซิเจนลดเรื่อยๆนะ เคนนี่ดำน้ำอึดจังวะ โอเค ทางนี้มา ได้สู้แล้วตอนนี้ผมจะใช้ปืนนี้นะ ไปกันนะทางนี้มีไม่มีไปทางนี้แล้วกัน ขนาดสุดแล้วขอเลือดเต็มเลยนะ ตอนนี้เราเหมือนโกงหนึ่งอย่างคือเรามีสแกนนะ หมดจังวะ เฮ้ย ใส่มาแป๊บ หมดจังหมดจัง โอเค กระสุนเราจะหมดไม่ใช่อะไร เก็บปืนนะ สิ่งจำเป็นที่เอาไปขาย <laughs> บอกก่อนเกมนี้ผมชอบเก็บปืนมากตรงที่ว่าเอาไปขายได้นะ หมดแล้วเหรอมีแค่นี้จริงดิน้อยจังอ่ะโอ้โหนึกว่าจะมีเยอะกว่านี้เนี่ย ไม่แปลกใจหรอกก็เราเก่งอะนะ <laughs> โอ้ไปโกงเขาเหมือนโกงเขาเลย โอเคกระสุนปืนแล้วก็ปืน มีดนะ ต่อไปไปทางไหนเอ่ยทางนี้ใช่ไหม จะเจออีกปะเนี่ย คงไม่น่าเจอแล้วมั้ง ถือมีดต่อดีกว่า ถ้าเจอก็ ควักปืนอะนะ ตรงนี้ขึ้นบน โอ้ยตก อันนี้น่าจะเข้ามา ในเมืองโบราณแล้วนะฮะ อันนี้เปิดได้เลยนี่ว่านึกว่าต้อง แงะแงะ งัดแงะ สารเคมีกับกาแฟนะฮะตรงนี้มีอีกหนึ่งกล่อง กล่องเก่า มีสายไฟกับกาแฟ เอ๊ะตรงนี้มี หีบสมบัติ มีพลาสติกกับสารเคมี มีคนของไรอะ ใช้ปืนกลเหมือนเดิมอะ เอ้ยไม่โดน นัดแรกไม่โดน หมดแล้วปะ แกน ถามตัวเองเหรอน้อยจัง
Brecken, do you copy? Crane here.
นะประเคนได้ใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นเพื่อน
Tell everyone to stay away from the Saviors.
บอกทุกคนอยู่ห่างๆจากกลุ่ม พลชีวิตไว้นะ
They sold me out to Rais.
พวกมันขายฉันใน ไลฟ์
Barely made it out alive.
ฉันแทบจะเอาตัวไม่รอดไม่รอดจริงเหรอเนี่ย แย่เลย ฉันหวังว่าน่าจะโอเคนะอย่าลืมติดต่อทอยเมื่อนายถึงที่ Sector Zero เธอเป็นมิตรสหายคนเดียวที่อยู่ที่นั่น
Got it, will do.
โอเค หวังว่าจะผ่านไปด้วยดีสำหรับฉันนะ
Keep your fingers crossed for me.
โอเคก็ถือว่ามาแบบผ่านแล้ว ก็ได้แจ้งแบ็คเคนไปนะครับบอกว่ากลุ่มผู้รอดชีวิตมันขายเรานะเพราะฉะนั้นก็ให้อยู่ห่างๆให้ป้องกันตัวไว้นะ ปะ
<laughs>
โอเคตอนนี้เราถึงเมืองโบราณแล้วนะฮะ โอ้เนี่ยตึกสูงเยอะมากเยอะกว่าฮารานอีก เยอะกว่าสลัมสิเนาะฮารานมันเป็นชื่อประเทศหรือชื่อเมืองไหม
Here goes nothing.
เอาไงดี กันเจด
Jade, it's Crane. Do you copy?
นี่เคนได้ยินไหม
Jade,
เจดนี่เคน นะ
it's Crane. Can you hear me?
นายได้ยินฉันไหมนายเลยเหรอเธอเป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอให้ตายสิ
All right.
เอาละ
It's time for some local talent.
ถึงเวลา สำหรับคนท้องถิ่นที่มีพรสวรรค์แล้ว
Troy, this is Crane.
ทอย
Do you copy?
นี่เคนได้ยินไหม เคนเหรอดีใจนะที่ได้ยินเสียงคุณมี อะไร
I'm in your neck of the woods now, and I'd love to put our heads together.
ที่ฉัน สามารถช่วยคุณได้บ้าง ตอนนี้ผมอยู่ในถิ่นคุณแล้วผมอยากจะให้คุณช่วยผมหน่อยนะคุณอยู่ที่นี่เหรอ
Where can I find you?
Sector Zero เหรอพิเศษมากคุณได้เห็นหอคอยคู่หนึ่งไหมอันที่สูงกว่าอีกอันหนึ่งเนี่ย เราเรียกมันว่ารังนกพิราบของพวกเรามุ่งหน้ามาที่นั่นพวกเราอยู่ที่นั่นนะ โอเคฮะ ก็ เรา มีไอ้นี่อยู
Camden, do you copy? Crane here.
่
Camden, can you hear me?
เคแดนได้ยินฉันไหม เคเหรอใช่ฉันได้ยินเกิดอะไรขึ้น
I'm in Sector Zero. Is Jade with you?
ตอนนี้ผมอยู่ ใน Sector Zero แล้วนะเจดอยู่กับคุณหรือเปล่าไม่สามารถติดต่อฉันได้เลยแล้วแม้แต่ว่าเธอจะมาที่นี่มันก็ไม่ง่ายเลยทีเดียวนะ ต้องมีการปิดกั้นเองในการเข้าที่นี่เพราะว่าไล ท์เป็นนักเลงของมันอะ
You okay?
ฉันติดอยู่ในห้องแลบของฉันแต่ปลอดภัยนายกำลังมาหาฉันใช่ไหม
Not yet, Doctor. First I have to find Jade and recover Zero's research.
แต่เดี๋ยวก่อนนะ หมอก่อนอื่นผมต้องหาเจดเพื่อกู้งานวิจัยก่อนนะโอเคฉันจะรออยู่ที่นี่ ไม่ว่าไม่ไปไหนแล้วกันเนาะระวังตัวด้วยข้างนอกนั่นนะเคน เราได้รายงานนะฮะให้ทอยรู้แล้วว่าเรามาถึงที่นี่แล้วนะครับผมแล้วก็ติดต่อด็อกเตอร์ไปเพื่อเช็คว่าเสกเลย <laughs> เล่นมาโลมาเพื่อเช็คว่า เจดนะฮะอยู่ด้วยหรือเปล่าเฮ้ยเสียงเจดอ่ะโอ้ยเครื่องบินมีเครื่องบินด้วย เพื่อเช็คว่าเจดอยู่กับด็อกเตอร์เคแดนหรือเปล่านะครับผม เฮ้ยที่นี่มีขายของได้วยเหรอเฮ้ยมาไงเนี่ยมาไงรูปหล่อ แรงนะช่วงนี้ของแรงของฟูนะ ใช่ด้านล่างนี่ไหม หรือว่าตรงไหนวะ ขอไปร้านค้าหน่อยดิ สวัสดี ตีหมดทุกคนอะ มีผ้าก๊อต เหมือนจะเอ้ยเหมือนมี airdrop ในนี้เหรอ เอ๊ะเดี๋ยวคิดไปเองว่า มีสลิงก็ขึ้นไปเลย ชิลสุดๆสวัสดี มีธนูด้วยแต่ไม่เอา เราซื้ออุปกรณ์พื้นฐานของเราก่อนแล้วกัน กระสุนซองเราได้ใช้ไปหน่อยหนึ่งไรเฟิลอันนี้โอเคเต็มแล้ว เทปกาวซื้อนะมีอะไรขายบ้างเนี่ย พลุไม่ได้ขายประทัดไม่ได้ใช้แล้วขายก่อนแล้วกัน เครื่องประดับขายกระเป๋าขายเครื่องสำอางขายกาแฟขายแล้วก็บุหรี่ขายไปนะฮะ ตอนนี้ก็มีเงินแล้ว เดี๋ยวเราจะเอ้ยตรงนี้มันขึ้นว่ามี airdrop อะขอแวะ airdrop ได้ไหม airdrop <laughs> แวะ airdrop โอ้ยเหมือนจะอยู่ด้านล่างนู่นเลยอะ อยู่ด้านล่างนั่นเลยนี่กล่องไม่เอาโหเยอะไป นะเยอะไปเยอะไปโอเคเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปทางรังนกพิราบนะฮะของทอยที่ทอยอยู่นะฮะ ไอ้หนามนี่เราโดนไม่เป็นไรเนาะ ไม่แหละ เฮ้ย โอ้รอดดูเอ้าตรงนี้มีคนเหรอเฮ้ยมึงยิงเลยเหรอ ใจเย็นดีลูกพี่ เอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอ มาถึงเปิดเลยเหรอแค่ตกแค่ผ้าตกลงมาเนี่ย ชิบหายแล้วระเบิด โอ้ยตายไปนะ หิวก่อนหิวก่อนหิวก่อนโอเคได้อยู่ โอเค ตาย ปืนเอาปืนจุไม่เป็นไรฮะ ตกใจตกใจ เหมือนจะมี ตรงนี้ด้วยขอซ้ำก่อนแล้วกัน ผู้ติดเชื้อนะ ยิงเลยยิงกาดเลย <laughs> ยิงแบบไม่เล็ง ตรงนั้นเหมือนจะมีคนให้ช่วยแต่ขอนี่ก่อนแล้วกัน เก็บก่อนเก็บก่อนนะ เก็บก่อนอันนั้นโอ้ยแลกแลกแลก โอเคทุกคน โอ้ ใช่เกิด อะไรขึ้น
Sector Zero, is Jade with you?
ผมอยู่ ใน Sector Zero แล้วอันนี้ขอปล่อยตรงนี้ไปก่อนนะทุกคนก็ <laughs> เมื่อกี้เกม crash นะครับผมก็จริงๆเรามาถึงด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะ ก็กลายเป็นว่าเกมมัน crash นะผมอยู่แถวนี้แล้วก็ไปเกมหลุดแถวๆนั้น แล้วฮะ
You okay?
โอเคฉันติดอยู่ในห้องแลบของฉันอันนี้ด็อกเตอร์เคแคมเดนนะเคแดมแคมเดม
Not yet, Doctor. First I have to find Jade and recover Zero's research.
ชื่อเอา ใน แคมเดนแล้วกันเนาะ แคมเดนไม่ชอบเรียกว่าเคแดมแล้วกัน ขออนุญาตเปลี่ยนชื่อด็อกเตอร์เลยนะ ก็ จะบอกไงดีผม มันเล่าเนื้อเรื่องซ้ำนะคือเราติดต่อด็อกเตอร์ไปว่าเราอะมาถึงที่นี่แล้วนะอะไรประมาณนั้นนะ นี่เขาทำอะไรอะสู้กันอยู่เหรอ ทำอะไรกันอยู่อะพวกนายไปดีกว่าไม่ ปล่อยเขา ให้เขาสู้กันไป เรามีไอ้นี่ อันนี้คือ AirDrop นะฮะจริงๆ AirDrop เขาเลิกอุ๊ย อย่านะสู้คนมีปืนก็โดนปืนนะเฮ้ยมันตายแล้วไม่ใช่เหรอ สู้คนมีปืนโดนปืนนะบอกก่อนนะฮะสู้คนมีปืนโดนปืนนะ ก็จริงๆ AirDrop มันไม่ drop มานานแล้วนะเพราะว่า ทาง GRE หรือว่าทางกระทรวงนะฮะยึด GRE ไปแล้วก็ตัดการส่ง AirDrop นะฮะเรียบร้อยครับผม สวัสดีหนุ่มนี่ยิงเลยโอเคเดี๋ยวเราไปก่อนนะขึ้นไปเลยติดด้วยไม่ติด แม่เล่นอยู่แล้วเกมหลุดนี่เศร้านะเศร้าจริงบอกเลย เศร้าจริงเศร้าจังนะ ตืดตืดอันนี้คือตึกสูงที่เราต้องไป อูแหลกแหลก อูแหลกมากเสียวเกมหลุดอีกมากเลยช่วงนี้คอมมีปัญหาบ่อยซะด้วยนะ ตอนแรกก็บอกว่าจะไม่ใช้ปืนนี้เพราะมันเล็งยาก ตอนนี้ใช้แล้วตอนนี้ใช้แล้วเอ้ย อะไรมีการให้ช่วยเหลือ ด้านล่างเหรอ เฮ้ยมีปืนด้วย หักคอ หวัดดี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  โอ้ทำร้ายคนเฒ่าคนแก่เราอะขโมยของ ขโมยได้ยินอ๋อทีวี เฮ้ยลุงตื่นได้แล้วนะเช้าแล้วนะ <laughs>
Thank you. Some people are worse than biters.
ขอบคุณนะ บางคนมันก็แย่แย่กว่าพวกซอมบี้ซะอีก ไม่เป็นไรลุงช่วยได้ช่วยอยู่แล้วเอาของมาด้วย เอาของมาดีมาก เพราะคนหนึ่งในคนที่แย่ก็คือฉัน <laughs> คนแก่ก็ไม่เว้นนะ ป่ะ ตรงนี้ขึ้นได้ไหมอ้าวขึ้นได้ไปเลยอู้ยังสูง อู้ยอ้าวแล้วจะไปไงอ๋อไปทางนี้
Hey, you're Crane, right?
ฮะนายคือเคนใช่ไหมอ่ะ
Yeah, that's me.
ใช่ฉันเอง
I'm Michael. Troy's
ฉันไมเคิล
waiting for you in the loft.
ทอยกำลัง
Good to have you here, Crane.
รอนาย อยู่เนี่ย ดีใจที่ได้เจอนายนะเคน ตรงนี้ใช่ไหม เจ้า เครนยินดีเพื่อน ฉันผู้เชี่ยวชาญนะต้องการอะไรทางเทคนิคก็ติดต่อฉันได้นะ ฉันเกือบจะทะลวงสัญญาณนี้ได้แล้วแหละมาเลยมาดูนี่กัน
Hey, I'm Kyle Crane.
ผมคลาย เครน
Good to finally put a face with the voice.
ในที่สุด ก็ได้เจอกันนะ เท่อย่างอุ้ยทอยเท่อย่างวะ
You're looking for Jade Alderman, aren't you?
นายกำลังหาเจด
Yeah. Have you seen her?
ใช
You know where she is?
่ คุณเห็นเธอไหมคุณรู้ไหมว่าเธออยู่ที่ไหน
Jade,
เจด
this is Troy. Do you copy?
นี่ทอยนะได้ยินไหม ว่าไงทอย
Jade,
เจด
it's Crane.
ฟังนะ ผมเองเคน
Now, I know you're headed for Dr.
ผมรู้ว่าคุณไป
Camden, but his clinic's surrounded by zombies and Rais's thugs, so just
หาดรแคนเดน แต่ คลินิกของเขาถูกล้อมไปด้วย ซอมบี้และนักเลงของไลท์หมดเลยให้ผมไปช่วยคุณนะเคน
let me come and help
อยู่ให้ห่างจากฉัน ฉันได้ยินเสียงนายแล้ว สิ่งเดียวที่ฉันนึกถึงก็ คือน้องชายของ
Please, just hear me out, okay?
ฉัน
Look, the thing is,
ได้โปรดฟังผมหน่อยเรื่องนี้
the GRE hired me,
คือ GRE จ้างผมมา
all right? I was supposed to find out where Rais sent this classified file, but
ผมต้องหาว่า ไฟล์นั่นส่งไปที่ไหน แต่มันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว เพราะทางกระทรวงติดต่อผมมา
that doesn't matter anymore because the ministry contacted me. Jade, they were going to firebomb the city, but
พวกเขากำลังจะระเบิดเมือง นี้แต่
I talked them into waiting because they want that research that you're carrying.
ผมกล่อมให้ พวกเขารอ สำเร็จ เพราะพวก เขาต้องการงานวิจัยที่คุณถืออยู่
Now, we need to figure out some way to let them know that we've got it.
เราต้องหาวิธีที่จะให้เขารู้และ ได้มันคืนมา คนสารเลวไอ้เลว
Jade? Jade!
เจดให้ตายสิ
Crane,
เครน
the last time I spoke to her, she was at the university.
ครั้งสุดท้ายที่ ฉัน พูดกับเธอเธออยู่ที่มหาวิทยาลัย เนี่ย
It's due east from here.
ทางตะวันออกที่นี่
If what you just said
ถ้าสิ่งที่นายพูดนั้นเป็นจริงแม้เพียงเล็กน้อยแล้วก็
is even a little bit true, you will have to find her.
นายจะต้องไปหาเธอให้เจอและเร็วที่สุด โอเคฮะ โอ้ย ผ่านมาได้ก็ต้องไปหาเจดอีกตรงมหาวิทยาลัยตรงนู้นนะฮะ น่าจะได้อยู่แต่จริงๆก็จะปิดคลิปตรงนี้แต่ อะไรดีนะ อ่ะปิดคลิปตรงนี้แล้วกัน part นี้ขอสั้นๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะไปเคลียร์ปัญหาคอมนิดหน่อยนะฮะ ก็ เอาเป็นว่าขึ้นที่สูงก่อนเอาเป็นว่าขึ้นที่สูง ขึ้นได้ไหมเนี่ยไม่ถึง ขึ้นเอาได้เฉยเลย นะก็ โอ้เครื่องบินทำไมไฟมันเป็นอย่างนั้น <laughs> ทำไมเครื่องเป็นอย่างนั้นเออตรงนี้อันนี้อะไรเก็บธง โอ้ตรงนี้ก็วิวสวยวิวสวยแต่เป็นวิวนี้นะเก็บไว้ก่อนเอาวิวนี้ก่อนเลยกัน นะก็ โอเคฮะก็ขอจบกันไปก่อนนะกับ part ที่8หรือ part ที่9 part ที่9แหละ ก็จบกันไปกับ part ที่9นะก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมเครื่องบินมาอีกแล้ว <laughs> ก็เป็นยังไงกันบ้างฮะก็ ล่าสุดเราก็ได้มุดท่อระบายน้ำแล้วก็เจอกลุ่มพลชีวิตที่พาเรามานี่หักหลังเอานะฮะตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่เมืองโบราณแล้วนะ part หน้าเราจะไปหาที่เจดที่มหาวิทยาลัยกันนะครับผม ก็ยังไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมเจอกันฮะ